ดีค่ะ สวัสดีเช้าวันที่ 16 พฤษภา 2565 นะคะ กิจกรรมเก็บเห็ดของเราวันนี้วันครั้งที่ 2 แล้วนะคะ ก็ลงมาดูอีกรอบนะคะ สำหรับเห็ดของฟาร์มของเรา อันนี้จะเป็นพื้นที่ของฟาร์มของเราทั้งหมดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะมีสวนป่านะคะสวนป่าสวนไม้ไผ่ ก็เดี๋ยววันนี้ไปเก็บเห็ดกันอีกรอบนึงนะคะ จะมีตะกร้านะคะ ตะกร้าใส่เห็ดกัน เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ลุงพามาเก็บนะคะ ลุงพามาเก็บเห็ด นี่สวนไผ่สวนไผ่นั่นก็จะเป็นถนนนะคะ ก็จะมีการปลูกไม้ป่า ไม้อะไรพวกนี้ก็จะเป็นสวนไผ่กิมซุงสวนไผ่เลี้ยงนะคะ นี่ก็จะเป็นถนนนะคะถนน ก็ เดี๋ยวเก็บเห็ดกันนะคะเดินลอดดูเห็ดนะคะพ่อลุงบอกว่าก็ออกมาดูมาสัก 3-4 ครั้งเขาออกมาดูครั้งหนึ่งนะคะ ก็ อุ๊ย โอ้
ดำนี่
โห
นี่ครับ
อ้าว อุ๊ย เห็ดละโงกขาว เห็ดละโงกเหลือง โอ้ บานหมดแล้วค่ะ บานหมดแล้ว ละโงกเหลืองนะคะ เนี่ย เดี๋ยว อันนี้ละโงกนะคะ นี่คือเห็ดละโงกนะคะ เห็ดละโงกเหลืองนะคะ เนี่ยค่ะ บานครับเลยนะคะ โอ้ อันนี้เป็นปีแรกนะคะถ้าจุดนี้ที่ขึ้นนะคะ เนี่ยค่ะ ละโงกเหลืองนะคะ เห็ดละโงกเหลือง ขึ้นเต็มเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเรามาเก็บกัน นี่ค่ะ